ครับอยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับวันนี้มาอยู่กับโครงการดีๆนะครับ โครงการอบรมอาชีพแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอสูงเนินเทศบาลตำบลสูงเนินสนับสนุนโดยท่านนครกิติปุตรากรนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับ จัดโครงการดีๆนะครับ ดูแลโดยคุณพี่บุษบาโชติจันทึกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของชาวชุมชนนะครับ ได้อาชีพสามารถไปต่อยอดองค์ประกอบของผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ ต่อยอดจากการมีชุดใส่แล้วก็มีของใช้ต่างๆนะครับกระเป๋าเป้นะครับ หรือว่าเป็นพวงกุญแจนะครับ เป็นผ้าพันคอนะครับ อยู่ที่หน้ากองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับสวัสดีครับอยู่กับคุณครูอะไรเอ่ย
ชื่อเกศรินค่ะประภาวงศ์
เรามาสอนอะไรครับวันนี้
อ่า ชิ้นงานอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มีเป้ค่ะ มีเป้อย่างหนึ่งแล้วก็มีย่ามค่ะ แล้วก็มีที่เก็บกุญแจ
โจทย์ของเราคือต้องสอนให้เขาได้อะไรบ้างครับ
ได้ทั้งสามชิ้นค่ะ ได้ทั้งทั้งสามอย่างคืออ่าแปรรูปอะค่ะ แปรรูปจากผ้าเงี้ยงอะ
ให้เป็นของที่นำไปใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวัน
ค่ะ
นำไปจำหน่ายได้
ใช่ค่ะ ต่อยอดเป็นสินเป็น
ลูกศิษย์ของเรานี่จากยี่สิบคนนี้ เย็บเป็นอย่าง หรือว่าเราเริ่มต้นที่นับหนึ่งใหม่
มีบางคนที่เป็นแล้วค่ะ บางคนก็เริ่มใหม่ก็มี บางคนก็แบบเคยมาแล้ว แล้วก็ เอ่อห่างไปนานนะคะแล้วก็มารื้อฟื้นได้
รื้อฟื้นได้คุณครูนี่ปกติอยู่ที่ไหนประจำครับ
ใช่
เปิดร้านหรือเปล่า
เอ่อ ไม่ไม่ไม่ค่ะ แต่ว่าทำเป็นสินค้าโอท็อปอะค่ะ
ของ
ของชัยภูมิของจังหวัดชัยภูมิประเภทของใช้
เอ่อแบบแบบใช้จากผ้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แปรรูปจากผ้า
พระพระเงี้ยงนางดำเนี่ยเย็บยากไหม
มันก็ เอ่อจะว่ายากมันก็ยากนะคะเพราะว่าลายลายมันจะมีเฉพาะตรงจุดอะค่ะ เราจะต้องเอาลายมาแต่งว่าจะแต่งตรงไหนถึงจะสวยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าออกมาแล้วมันจะเป็นชิ้นงานที่สวยมากใช่ไหม
ใช่รอรอต้องรอติดตาม <laughs>
เพราะว่ามัน ชิ <laughs> มันเป็นอัตลักษณ์เนาะ
ใช่ค่ะเป็นผ้าอัตลักษณ์
เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นเป็นผ้าที่สวยงาม เป็นโครงการอบรม อาชีพการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าเงี้ยงนางดำเนาะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ขอบคุณคุณครูมากนะครับ
ค่ะ
ครับคุณครูครับนี่คือชิ้นงานเลยครับเนี่ยครับ
ใช่ค่ะเป็นเป้ค่ะ
เป็นเป้เนาะ
ค่ะ
ที่ทำมาจาก
อ่าทำมาจากผ้าตัวนี้ทำมาจากผ้าขาวม้าแต่ว่าเราจะให้แปลจากผ้าเงี้ยงค่ะผ้าเออัตลักษณ์ใช่
เป็นผ้าเงี้ยงนางดำเนาะ ถ้างานออกมามันคงจะสวยงามมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
คุณค่าเหมาะสมกับอัตลักษณ์ท้องถิ่นสูงเนิน
อยาก
แล้วมีอะไรครับ
มีย่ามค่ะตัวที่ชิ้นที่สองจะเป็นย่ามนะคะที่จะฝึกกันวันนี้เป็นย่าม
ย่าม เพราะว่าเขาลงเลิกใช้ถุงพลาสติก
ค่ะ
ย่ามนี้สามารถใส่ของได้เนาะ
ใช่
แล้วมีอะไรอีกเอ่ย
ย่ามแล้วก็จะมีที่ซ่อนกุญแจ
ใส่กุญแจ
ค่ะที่ซ่อนที่ใส่กุญแจก็จะมีหลายรูป
อ่ะ present เลยครับ present เลย
อันนี้นะคะใส่กุญแจเข้าไปในนี้ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ใช้เราก็จะเก็บเข้าไปมันก็จะไม่
อ๋อสามารถดึงออกได้ด้วย
ค่ะไม่ไม่ไม่มันจะไม่ไปขูดไปอะไรให้มันเป็นรอยอะค่ะเราจะเก็บเข้าไปในนี้ใช่ค่ะ
อ๋อเก็บกุญแจ เวลากุญแจหล่นก็หาง่ายเนาะ
ค่ะใช่แขวนไว้ที่ไหนก็หาเจอ
ครับ เรียนกี่วันครับเนี่ย
ห้าวันค่ะ
จบหลักสูตรนี้สามารถประกอบอาชีพได้เลย
ได้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณ
แล้วก็คนที่ฝึกอ่ะเอ่อพอฝึกแล้วรับรับชิ้นงานกลับบ้านไปเลย
ครับผม
เป็นผลงานที่ ภูมิใจเนาะ
ครับผม
ค่ะเราผลิตเองทำเอง
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอยู่กับคุณบุษบาโชติจันทึกนะครับผอ.กองสวัสดิการสังคม เทศบาลตำบลสูงเนินครับ อันนี้เป็นโครงการอะไรครับเนี่ย
อ่าโครงการอบรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าเงี่ยงนางดำค่ะของเทศบาล
เหมือนเรามาต่อยอดใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาต่อยอดเอาผ้ามาต่อยอดทำ อ่าวัสดุต่างๆที่สามารถเอามาขายประกอบกับผ้าได้เผื่อว่าอ่าผ้าเนี่ยขายไปขายไปแล้วคนซื้อเยอะแล้วก็จะตันเนาะขายไม่ออกเราเอาผ้าเนี่ยมาทำผลิตภัณฑ์ต่อขาย
พอเรามีครบวงจรเลย
ใช่ค่ะ
มีทอผ้ามี แล้วก็มีการเย็บผ้า
เย็บผ้า
เราเปิดเป็นศูนย์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อนาคตนี่ก็อาจจะสอนตัดผ้าเลยใช่ไหม
อ่ากลุ่มกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าเรามีอยู่ค่ะที่บ้านเราเรามีกลุ่มตัดเย็บใช่ค่ะมีกลุ่มตัดเย็บ
มีอยู่แล้วเนาะนี่เป็นที่บ้านเราใช่ไหม แล้วกลุ่มทอผ้าเราก็มีอยู่แล้ว
ใช่ กลุ่มทอผ้ามีแล้วแล้วอันนี้จะเป็นกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้า
แปรรูปของผ้าเงี้ยงนางดำ
ผ้าเงี่ยงนางดำ
ก็สามารถมา ติดต่อได้ถ้าเสร็จโครงการเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีชิ้นงานให้ดู
ได้ค่ะ
เป็นการเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน
ให้กับ
นักเรียนเรากี่คนครับ
ยี่สิบคน
ยี่สิบคนนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
อยู่กับคุณพี่อะไรครับ
สุมนาค่ะ
สุมานาเนาะเรามาจากชุมชนอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ตะคองหลงสวนสวรรค์ค่ะ
เรามีพื้นฐานการเย็บผ้าหน่อยไหม
ก็ก็เย็บอยู่แต่ว่าตอนนี้จากที่บ้านไม่มี
แต่เรามา
ค่ะมาร่วมมาร่วมมาร่วมเพื่อจะได้เอาความรู้ของเราไป
มาเรียนรู้เพิ่มเติม
ต่อยอดหาเพื่อนฝูงในชุมชน ที่เขาไม่ได้มา
และเหมือนเราเวลาว่างเกิดประโยชน์
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ใช่นะ ปกติเราก็ช่วงนี้ทำอะไรครับ
ก็เป็น
ข้าราชการใช่ไหม
ข้าราชการเกษียณอายุแล้ว
เกษียณแล้ว
ค่ะ
เราเรียกปลดระวางดีกว่าเกษียณมันจะ <laughs> เหมือนเราอายุเยอะไปปลดระวางเนาะตอนนี้เราก็หาอาชีพเสริม
<laughs> ปลดระวาง ค่ะเอาแล้ว ค่ะ
นอกจากรำร้องเพลงเราก็จะเย็บผ้าด้วยเนาะ ครับผมครับ
ค่ะนี่แหละจะเย็บผ้าด้วยนี่ผ้านี้ก็เย็บตัวเองเนี่ย
เย็บใส่เองโอ้ยเก่งแล้วเนาะอันนี้มาต่อยอดนะครับ
<laughs> ก็มีคนช่วยช่วยตัดเราก็เย็บได้ค่ะเย็บได้ก็เลยมามาช่วยชุมชน
ครับผมครับผม ครับ ครับขอบคุณมากครับอยู่คนอะไรครับ
ค่ะ
อำเภอสูงเนินค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สุกัญญาค่ะ
สุกัญญาเนาะชุมชนอะไรเอ่ย
ชุมชนญาติเจริญค่ะ
จะเจริญ เรามีพื้นฐานการเย็บผ้าไหม
ก็มีค่ะ เคยเคยทำงานเย็บผ้ามาก่อน
มาวันนี้ก็เลยสบายเลย
ค่ะ
เรามาต่อยอดเพื่อไปพัฒนาอาชีพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็ค้าขายค่ะ
ค้าขายอันนี้เราก็มาหาความรู้เพิ่มเติม
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขมักเขม้นเลยครับสวัสดีครับคุณพี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อะไรเอ่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อวารินการสำริดชุมชนมิตรภาพร่วมใจค่ะ
ชุมชนอะไรครับ เราเย็บผ้าเป็นมาก่อนหรือเปล่า
ก็เคยเย็บอยู่ค่ะแต่จาก
เคยเย็บวันนี้ได้ความรู้อะไรมั่ง
ก็ความรู้เกี่ยวกับการฝึกอาชีพ
ครับเราจะนำไปพัฒนาองค์กรความรู้เนาะ
ใช่
โครงการนี้ดีไหม
ดีดีค่ะ
เนาะ
จ้ะ
ขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับมาจากชุมชนอะไรครับเนี่ย
บุรพาสามัคคีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเล่นชื่อว่าเอกค่ะ
คุณเอกนี่เย็บผ้าเป็นมาก่อนไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะเนี่ยค่ะ ครั้งนี้ค่ะ
เนี่ยเพิ่งเย็บเลยนะ
จ้ะเพิ่งเย็บเนี่ยค่ะหกสิบเจ็ดปีเนี่ยเพิ่งเย็บเพิ่งหยิบจักร
เหมือน เราได้ เราได้ความรู้ไหม
ก็ได้ค่ะ ตอนนี้
วันนี้ถือว่าเย็บได้แล้ว
ถือว่า ฝึกฝึกเดินจักรค่ะ
จึงเดินจาก
จ้า
เราจะนำความรู้ไปใช้เนาะ
ใช่
แล้วก็หาเวลาว่างเกิดประโยชน์ได้เจอเพื่อนด้ว่ยใช่ไหม
ใช ค่ะ
เป็นไงบ้างโครงการนี้ดีไหมครับ
โอ้ยดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เราก็ขายผ้าด้วยใช่ป่ะ
ใช่
เป็นไงผ้าเนี้ยผ้าเงี้ยนางรำตอนนี้ขายดีไหม
ทุกอย่าง ขายดีมาก
เห็นออกตามงานต่างๆเยอะเลย
ชุดค่ะ ทุกทุกทุกงานโอท็อปแล้วก็ขายผ้าแล้วก็ปั่นได้สารพัดเลยค่ะ
เราทำทุกอย่างเลย
จ้า
นี่ก็มาจบที่เย็บผ้าด้วยเนาะ
มาเย็บผ้าแล้วก็จะตัดกระเป๋าของผ้าเงี่ยงนางดำค่ะ แล้วก็ทำตุ้มหูค่ะ
ครับผม
จ้าจากวันที่ยี่
ครับ
ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่แปดยี่สิบเก้าเราจะมาขายไหม
ก็ให้คุณสงบไปขายค่ะ
อ๋อไปขายที่
จ้ะ
ส่วนเราจะไปลำ
ไม่ อันนี้จะทำตุ้มหูค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ
จ้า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 
ครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยค่ะ
มาจากชุมชนไหนเอ่ย
ชุมชนญาติเจริญค่ะ หมู่สิบ
เราเย็บผ้าเป็นหรือเปล่า
เย็บเป็นค่ะ
อันนี้เรามาเพิ่มความรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โครงการนี้ดีไหม
ดีค่ะ
เราได้ความรู้อะไรบ้าง
ได้ก็จากอะไรที่เราทำไม่เป็นก็ก็ทำได้
อ๋อเริ่มได้เนาะ
ค่ะ
ปกติตอนนี้เราได้วิ่งรถหรือเปล่า
วิ่งรถให้ลูกไปวิ่งค่ะ
อ๋อเราเกษียณแล้ว
เกษียณแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาหาอาชีพเพิ่ม
หาอาชีพเพิ่ม
ที่สำคัญเราได้เพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับครับอยู่กับคุณอะไรครับ
บ้านหันสามัคคีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไหมค่ะ
คุณไหมคุณอะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อดา
เป็นไงเรามาฝึกวันนี้ได้ความรู้ไหม
ได้เยอะมากเลย แค่ครึ่งวัน
เรามีพื้นฐานการเย็บผ้าไหม
ไอ้น้องน้องคนที่นั่งนี่แหละฮะชักชวนมา
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นกว่า
พี่
อันนี้ยัง
เป็นกว่าน้องอีก
เย็บผ้าเป็นกันหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เพิ่งสัมผัสครั้งแรกค่ะ
โอ้แต่ถือว่าเก่งเลยนะมองแป๊บเดียวโอ้ยก็ได้ความรู้กันเลยอืมเก่งเป็นโครงการดีไหมครับเนี่ยโครงการนี้ดีมากไหม
โอ้เก่งมาก หายากอ่ะ
ดีมากดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทำให้เรามีอะไรอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
อ๋อครับผมมีอะไรขอบคุณไหม
ขอบคุณ ขอบคุณเทศบาลค่ะที่ที่ที่สรรหาสิ่งดีๆมาให้ค่ะ
ครับโดยท่านนครกิติบุญากรเนาะ
ค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับ
ท่านนายก
ครับผม
เทศบาลอำเภอสูงเนิน
ครับผมครับอยู่กับคุณพี่อะไรครับสองคนครับนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุดาวันค่ะ ชื่อจริง
ชุมชนอะไรเอ่ย
ชุมชนเบญจมิตรจ้ะ
แล้วที่ชุมชนอะไรครับ
สุวรรณาตรีอภรณ์วงศ์ชุมชนบุรพาสามัคคีค่ะ
เราเย็บผ้ากันมาเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เป็นช่างตัดเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อมานี่มาเพิ่มองค์ความรู้เลย
ค่ะ
จะเอาศาสตร์ความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรากลับไปเนี่ยเสร็จนี่เราเอาไปขายเลยเนาะ <laughs> เราเล่นเย็บเป็นอย่างครับเนี่ย
อันนี้ เย็บเย็บผ้าโหลเป็นค่ะ แต่เย็บผ้านี่ไม่เป็น
อ๋อก็เริ่มมาหัดเหมือนกัน จบไปก็เป็นผู้จำหน่ายสินค้าเลยเนาะ <laughs> ครับผมเป็นไงโครงการนี้ดีไหมครับโครงการนี้ดีไหมกันไหม
ใช่
ดีมากค่ะ
มีอะไรฝากขอบคุณ ผู้จัดโครงการไหม
ก็ ถ้าถ้าเอาไปทำแล้วต่อยอดมันได้ดีก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม สวัสดีครับอยู่กับพี่อะไรครับ
สิริพรค่ะ
มาจากชุมชนอะไรเนี่ย
เบญจมิตรค่ะ
เป็นไงเราเย็บผ้าเป็นมาก่อนหรือเปล่า
ก็พอเป็นอยู่ค่ะ
วันนี้ได้ความรู้อะไรมั่ง
แต่ ก็ได้ได้มากค่ะ ต้องขอบคุณ คณะ
ท่านนายกนครเนาะ
เทศบาลค่ะค่ะ
นายกนครกิติบุตรกร
ได้ความรู้เยอะเลย
เป็นโครงการดีๆให้เราเนาะ
ค่ะ
ได้เพิ่มความรู้เราจะเอาไปนำไปใช้ประโยชน์ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไปเพิ่มรายได้เราปกติเราทำอาชีพอะไรเนี่ย
ก็
เย็บผ้าหรือเปล่า
เย็บผ้าช่วงนี้ไม่สบายก็เลยอยู่บ้านเฉยๆ
อยู่บ้านเฉยๆคิดว่าเอาตัวนี้เราไปประยุกต์ใช้เลย
ค่ะ ค่ะได้
ครับเพราะมันมันก็ไม่
ค่ะดีมากเลยค่ะ
ส่วนมากมันไม่หนักมากเนาะมันก็พอทำได้เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ครับอยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับวันนี้มาอยู่กับโครงการดีๆนะครับโครงการอบรมอาชีพแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าเงี้ยงนางดำนะครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอสูงเนินเทศบาลตำบลสูงเนินสนับสนุนโดยท่านนครกิติบุตรากรนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับจัดโครงการดีๆนะครับดูแลโดยคุณพี่บุษบาโชติจันทึกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของชาวชุมชนนะครับได้อาชีพสามารถไปต่อยอดองค์ประกอบของผ้าเงี้ยงนางดำนะครับต่อยอดจากการมีชุดใส่แล้วก็มีของใช้ต่างๆนะครับกระเป๋าเป้นะครับหรือว่าเป็นพวงกุญแจนะครับเป็นผ้าพันคอนะครับอยู่ที่หน้ากองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ๋อ ชื่อใครคะ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อ ชื่อพลล่มค่ะ
มาจากชุมชนอะไรเอ่ย
ชุมชนแสงไทยประปาค่ะ
วันนี้เรามาเย็บผ้าเรามีความรู้เรื่องเย็บผ้าไหม
อ๋อ คือพื้นฐานเบื้องต้นก็มีนิดๆค่ะ ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
วันนี้ได้ความรู้อะไรมั่ง
ค่ะ อ๋อวันนี้ค่ะวันนี้วันนี้ก็คือได้ขั้นตอนการใส่เข็ม
ใส่เข็ม
ใส่เข็มแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเบื้องต้น
เรา
<laughs> เอาง่ายๆก่อน
เราได้ความรู้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โครงการนี้ดีไหม
ดีค่ะดีค่ะ
ครับผม
ตอนนี้กำลังจะตัดผ้าค่ะไว้ตัดกระเป๋าตัดย่าม
อ๋อนั่นก็สอนตัดด้วย
ใช่ค่ะ
สามารถตัดเย็บได้เป็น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 กระเป๋าเลย
เป็นเป็น ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นย่ามย่าม
อ๋อสามารถตัดตัดย่ามได้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเอาจากผ้าเงี้ยงนางดำเนาะไปต่อยอดเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อยค่ะ
คุณอ้อยเย็บผ้าเป็นไหม
ไม่เป็นหรอกมั่งมาแบบนี้
ถามจริงๆเย็บผ้าเป็นมาก่อนหรือเปล่า
เป็นค่ะ
ได้ความรู้อะไรบ้างวันนี้
ได้ความรู้เหรอคะ
ได้ความรู้หรือความรัก
ยังเลย ได้ความรัก
<laughs> ได้ความรู้นะ
เอาแบบสีน้ำตาลมาก่อนค่ะ
สายสายสีแดง
แบบสีน้ำตาล
เป็นไงโครงการนี้ดีไหมครับ
คะ
แดงล้วนๆเลย
โครงการนี้ดีไหม
ดีค่ะดีมากค่ะ ค่ะ
อ๋อตอนนี้เราจะ
อยากให้จัดอีก
ตอนนี้กำลังทำย่ามอยู่นะคะ
ตัดย่ามใช่ไหม
นี่ย่ามใบแรก
ทำอ่ะ
อันนี้ย่ามย่าม
ที่กำลังทำย่าม
โอ้ทำแล้ว
ค่ะ
อันนี้ตัวอย่างของอาจารย์ให้ดูค่ะ
อ๋อตัวอย่าง
อันนี้กำลังกำลังจะทำนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้
เดี๋ยววันที่ห้าเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาถ่ายก่อน
อย่าลืมมาติดตามดูผลงานพวกเราด้วยนะคะ
ครับผมมาจากชุมชนไหนครับ
สว่างค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อมนค่ะ
เราเย็บผ้าเป็นไหม ไม่เคยเลย ได้ความรู้ไหมวันนี้มา
ได้ค่ะ
โครงการนี้ดีไหม
ดีค่ะ เอาไว้ไปเย็บให้ลูกให้หลาน
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ อยู่ที่ห้องนี่ห้องอะไรครับ เราเรียกว่าห้อง
อ่าห้องจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าเราอะค่ะ
พระเงียงนางดำเนาะ
เป็นศูนย์ค่ะ
โอ้สวยมากเลย
ศูนย์จำหน่าย ผ้าเยี่ยงนางดำขายขายเป็นเมตรค่ะ
อันนี้ เราขายเป็นเมตรหรือว่าขายเป็นผืนครับ
เมตรละสองร้อยยี่สิบห้าบาท
สองร้อยยี่สิบห้าบาท
ใช่ค่ะ ผืนหนึ่งสองเมตร
สองเมตรก็โต
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ตัดชุดก็ไม่แพงเนาะ
ไม่แพง
ไม่แพง สามารถมาดูได้ที่เทศบาลตำบลสูงเนินนะ
ค่ะ
ก็มีมีกี่สีครับทั้งหมดตอนนี้เรามี
โอ้เยอะมากค่ะ เยอะมากเลย มาเลือกสีได้เลยค่ะ
สีไหนนิยมสุดๆเลย
สุดๆเลยก็จะมีแดงดำนี่แหละค่ะ
แดงดำเนาะ
ที่คนสั่งเยอะ
มันเหมือนมันเหมือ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 นจะทรงอินเทนเหมือนคนใส่ยุคโบราณเนาะมันจะเข้ากับชุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สีชุดชาติก็เห็นเยอะเลย อันนี้เป็นแบรนด์ของเราใช่ไหมครับ
แบรนด์ของเราค่ะอันนี้
แบรนด์นี่อ๋อนี่เขาสั่งไปแล้ว
ค่ะ
สีเหลืองก็นิยมเนาะชุดนี้สีสีฟ้าขายออกใช่ไหม
ใช่ สีฟ้าขายดีค่ะ ตอนนี้ไม่เหลือเลยสีฟ้า
ไม่เหลือเลย ก็มีอ๋อมีของผู้ชายด้วย
ค่ะ
ก็ที่ตัดไปแล้วเราขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
อ่า ของผู้ชายนี่ตัวละพันค่ะ
ตัวละพันเนาะเราตัดมาแล้วเรามีค่าช่างค่าตัดถ้ามาซื้อมาตัดที่นี่เลยได้ไหมถ้ามาตัด
เอ่อ สั่งเราตัดได้ค่ะ
สั่งตัดได้เพราะเรามีกลุ่มเย็บผ้าอยู่
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มทอผ้าอยู่
มีกลุ่มกลุ่มเย็บผ้า
แล้วเราช่วยกระจายรายได้ชุมชนยังไงแล้วเขาค่าเย็บสมมติ
อ่า เราชุมชนก็จะได้ค่าทอค่าเย็บ
เราก็ให้เปอร์เซ็นต์
อ่าเราก็ เราก็
จะเป็นจ้างเลยเนาะเป็นเหมาใช่
ใช่ค่ะเป็นการจ้างเลยค่ะ ให้ ให้เขาทำเลยค่ะ
ใครทำได้เท่าไหร่ใครทำนั้นเลย
คือถ้าใครมาก็ซื้อผ้าเราแล้วก็ไปตัดแนะนำร้านตัดให้เลยในเขตเทศบาล
เอ่อแล้วก็คนทอล่ะ
คนทอนี่เราจ่ายเป็นเมตรค่ะ
เป็นเมตรอ๋อให้เขามีรายได้
ใช่ ให้ทอเป็นเมตรให้เขามีรายได้
สามารถอยู่ได้เราอยู่ได้ด้วย
ใช่ใช่
เราเป็นเราตั้งเป็นกลุ่มหรือเป็นอะไรครับของเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม กลุ่มทอผ้า
ใครเป็นประธานคุณพี่หรือเปล่า
อ่าพี่สงบ
อ๋อสงบ
สงบจุมสูงจุมสูงเนินค่ะ
ชุมชนกลางบ้าน อ่าเป็นเราเป็นราชการเป็นไม่ได้เราเป็นที่ปรึกษาใช่ไหม
เป็นประธานประธานกลุ่ม ค่ะเราเป็นที่ปรึกษาค่ะ
เราเป็นที่ปรึกษาอ๋อคอยช่วยเหลือชุมแล้วก็ให้เขาบริหารจัดการ
ค่ะ เวลามีปัญหาจ้ะ
เหมือนเราให้ท้องถิ่นอยู่ได้ แล้วก็เป็นเทศบาลเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ ค่ะ ส่วนใหญ่เราจะมุ่งเน้น ไม่มุ่งเน้นกำไรจะมุ่งเน้นว่าให้ประชาชนได้มีรายได้
ครับ แล้วก็เหมือนการอนุรักษ์ผ้าเราด้วย
ใช่เป็นการอนุรักษ์ผ้าเรา ให้ผ้าเราได้อยู่คู่กับเราไปนานๆค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ท่านชูชาติไพงามนะครับ รองนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับ ท่านครับโครงการนี้มีนโยบายยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ส่งเสริมอาชีพให้ชุมชนได้มีรายได้
ยังมีรายได้เนาะ
เพราะว่า ในการตัดเย็บเสื้อผ้าแปรรูปจากผ้าแง่งนางดำมาแปรรูป
เหมือนเราต่อยอดของเราด้วย
ครับ
เพราะบางทีมีชุดกันหมดแล้วก็มีอุปของใช้ด้วยเนาะ
ก็บางทีจะได้ร้านจะได้มีอาชีพในการตัดเย็บเสื้อผ้าหรือแปรรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในย่ามหรือว่าชุดซึ่งครูฝึกสอนนั้นภายในหนึ่งอาทิตย์
ครับผมสามารถเป็นได้เลยเนาะ
หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ห้าวันห้าวันห้าวัน
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม